นี่ตอนวันแต่งงานนี่สวยมากเอวเอวเอววันแต่งงานเธอเท่าไหร่ฮะ
บ้าวันแต่งงานก็อ้วนแล้วนะรู้สึกมันก็อ้วนมาเรื่อยๆ
ทุกวันนี้ ผัวเรียกเธอว่ายังไง
เรียกแม่ป่ะ
เรียกแม่เมื่อก่อนเรียกบู
แม่เรียกพ่อเรียกแม่กันอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกถ้ามุดผัวหรือบอกอีอ้วนปุ๊บนี่โกรธมาก
ไม่มันมี story มันไม่โกรธหรอก
ทำไมอ่ะ
อะไร
มันมี story เรื่องลูก
ทำไม
ว่า คือเด็กอ่ะ เขาก็จะฟังเราล้อเล่นซึ่งเราไม่ได้โกรธนะมันก็เป็นเรื่องล้อเล่นของเรา แต่วันหนึ่งลูกขึ้นลิฟต์เห็นคนที่อ้วนหน่อย
กระดาษทิชชู่
อืมอืม
จริงๆแล้วเขาพูดในลิฟต์ว่าแม่คนนี้อ้วนจังเลย
เออ
อ๋อพูดเรื่องนี้พูดถึงคนอื่น
ใช่คือเด็กอะมันใสมากเธอนึกออกไหม
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราล้อเล่นหรือพูดอะไรมันก็นึกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ตลกในครอบครัว
บางทีมันเอาไปทำข้างนอกไม่ได้ เข้าใจ
เธอนึกออกมาอันนี้แหละมันที่ที่โอบอกตั้งแต่ต้นรายการเลยว่ามันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืม อืม
เราก็ไม่เคยรู้ว่าลูกเรา
จะจำสิ่งนั้น
จะ จะจะใช่ไหม
เข้าใจ
เออหรือว่าใครจะเป็นอะไรมัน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 ต้องเรียนรู้กันแล้ววันหนึ่งเรามาบอกแบบนั้นพี่เฟียเขาก็เลยเหมือนแบบว่าเออเขาเขาเขาเข้าใจเขาก็จะไม่พูดมันไม่ได้ว่าเราโกรธนะเราเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นแต่เนี่ยมันออกมาเป็นรูปแบบเนี้ย
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด